นี่คือบรรยากาศห้องรอ แถว downtown นะ ข้างล่างก็จะมีปืนเต็มไปหมด restaurant บ้านพ่อมึงเอาปืนมากองไว้อย่างนี้เลยเนี่ยฮะ มันไม่ใช่ มันบ่เซย ถ้าภาพกากหรืออะไรนะฮะก็กราบประทานอภัยณที่นี้นะครับนะ มี frame rate ตกเล็กน้อย นะ Isolate นะแพลตฟอร์ม ID Medic 109 Code Name Rebirth มากับตัวละครน้องมาร่า skin Awakening นะฮะ เรา บินลายนี้ เราจะลงตรงนี้ไหม <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวได้เล่นใหม่ขี้เกียจตัดใหม่นะฮะ เอาลงดินเนอร์แล้วกัน ไม่ใช่ dinner diner นะฮะ หาของครับ หาปืนหาปะอะไร มาก็คาตานะคู่ใจ มีแต่ลูกซอง เอ้ย มีแต่กระสุนลูกซอง แต่ไม่มีปืน อะไรกันครับเนี่ย M4 EBR เฮ้ย ภาพตัด ภาพตัด เฮ้ย เมื่อกี้กลับประทานอภัยครับ คือ <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ กลับเข้ามากูจะแตก เกือบได้เล่นใหม่แล้ว ให้ตายเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ใครมา เฮ้ย อย่าเพิ่งมา กูเลือดน้อย กูเลือดโล อยู่ไหนวะ สแกน ไหนวะ อยู่ตรงนู้น เอาวิ่งออกไปนู่น นู่นไง วิ่งไปนู่นละ reload ก่อน อยู่ไหนวะ ช่างมันก่อน เราไปหาไอ้นี่ก่อน หายาหาอะไรใช้ก่อนนะตอนนี้ เจ็บฮะ เลือดโลมากนะ ปืนที่จะใช้วันนี้นะฮะ ต้องเก็บจาก AirDrop คือปืนเป็นปืนหลุดของผมก็คือจะเป็นSPR มั้ง น่าจะใช่ครับผมก็ลืมชื่อปืนมาละ นะ ลืมไปหมดละ เดี๋ยวก่อนนะ อะดรีนาลีน โอเค AirDrop ลงนู่นโคตรไกล แต่ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราจะหารถไป ยิงกันอยู่ข้างหน้านี่ครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวตัดฉากหารถออกไปกันเลยแล้วกัน โอเค มี airdrop ใกล้ใกล้ใกล้กว่า โอเค เราจะลงที่นี่ เนาะ เนาะ เนาะกับใครไว้นะกูน่ะ <laughs> เนี่ยต้องสร้างความสุขใครมาหลังกูวะ ใครวะ ใครวะ เดินไปไหนละ เฮ้ย ร่วง ตกใจหมด <laughs> ยิงอะไรของกูเนี่ยมีอะไรบ้างวะ KN44 Smoke West 2 โอเค แล้วก็ส่งมาก่อน มีรถโอเคมีรถ รถไป เราต้องการรถไปต้องการคน โอเค ไปครับท่านผู้ชม เจอกันที่ AirDrop เฮ้ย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  Big boy Yo what's up big boy คิดถึงจังเลยโอ้โทษโทษโทษ แหม รถขายกับข้าวผักสดนะ <laughs> มันก็ยังตามมาในภาคนี้ด้วยนะเนี่ย Call of Duty แม่งเอาเก็บทุกรายละเอียดจริงๆเนี่ย จาก Warzone อีกแล้ว รถก็ <laughs> เขาเรียกว่ารถอะไรนะรถ truck ในตำนาน มีตรงนี้มี airdrop มีคนป่าวะ โอ้ยเจ็บนิดหน่อยไม่เป็นไร เปลี่ยนปืน เก็บของในแอร์ก่อน แอร์ยังไม่ถูกเก็บนี่หว่าก็ดีท่านผู้ชม โอเคเป็นSPR นะครับผม208นี่ อันนี้นะฮะนี่ มีบางช่วงโหลดฉากไม่ทันนะ ต้องเข้าใจด้วย นะฮะ เราอยู่ในวง เล่นได้อยู่เนาะน่าจะได้อยู่เนี่ย ส่วนเปลี่ยนเอา stabilizer ออก เอาเป็นทางด้าน void mod นะฮะ โอเคทางนู้นน่าจะมีคนเนี่ยประมาณโซนนี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ใครเขาจอดเกยอย่างนั้นนะ ฮัลโหล โอเคเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งแล้วว่ามีคนข้างหน้า นะ เราเอามาเอาปืนใหม่ นะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีซากมอดทิ้งไว้ ก็จะมัน มีคนด้วยแหละ AS Wall น่าคิดถึงจัด ไม่มีคนมั้งแถวนี้ เฮ้ยเฮียนั่นใครวะนะ เฮียยิงไม่โดน สวนแทน เรียบร้อย ซากฮอดรอปเนาะไม่ใช่คนฮอคนหรอก เฮีย โดนไปโดนใครยิงวะ โดนข้างหลังยิง เชียร์แทงมาสเกลเตอร์จัดการ อยู่นี่มันอ้อมมาไวมาก อ้อมไวจังวะ เฮ้ยอย่าสไลด์ไปดิอย่าสไลด์ไปดิ เฮ้ยเขาเล่น ตาฮะ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับเรียบร้อย แหม เล็งนานไปหน่อย มา อีกสักรอบครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ อันนี้ผมพลาดนะท่านผู้ชม <laughs> โอเคเลือกจุดโดดเราจะโดดที่ ที่ไหนดีวะ ที่เดือดๆไปเลยปะนี่ขบวนนี้ดิ นี่แหละเดือดของจริง ไป 100 เมตร ร่อนไปยังไงก็ถึง ดูแขกก่อนเผื่อมีแขกมา โอเคมีแขกมาจริงๆด้วยครับท่านผู้ชม กี่ตัววะเนี่ยไม่รู้กี่ตัวลงก่อน ลงก่อนได้เปรียบก่อนเว้ย อยู่ไหนวะ ตายหนึ่ง เป็นปืน มีอีกหนึ่ง มันอยู่ข้างบนเนี้ย มันอยู่กับผมเนี่ยตอนเนี้ยโอเคเจอละ รีโหลด มันยังไม่มา เรียบร้อย เฮ้ย ไม่เอาอะนึกว่ามอไซค์ อ๋อเดี๋ยว แล้วกดลดระดับ ลดเพดานบินลดเพดานบิน เรียงลำสวยๆค่อยๆลงนั่นแหละ เฮ้ยใครยิงกันนะใครยิงกันอยู่หลังวะ เฮ้ย เปิดดิ เปิดไอ้เชี่ยเนี่ยเออ เฮ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น ไม่โดน ไม่โดน อยู่ไหนวะ อยู่ไหมยังอยู่หรือวะ เฮ้ยเชี่ยแล้วไอสัตว์แม่งมาแน่ ถ้าโดนนี่กูแปลกใจมากเลยไอ้สัตว์ <laughs> ถ้าโดนนี่กูจะเป็นอะไรที่โคตรฟุก ขึ้นฮอ การขับฮอนี่บอกเลยว่าตัวเทพตัวท็อป นะ ขับคันไหนพังคันนั้นเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่ใช่ลีออน ค่อยๆลงค่อยๆลง อ่ะยังจะมีคนมาเหมือนกูอีก ลงเลย โอ้ยอู้อู้อู้ อู้ อู้ มาเหยียดแม่ เกือบไปแล้วไอ้สอง เกือบได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วกูเอา SPR มาก่อน สีเขียวพื้นที่ ไม่ โอ้ไม่เคลียร์แล้วโอเค อยู่ในบ้านนี่เหรอ คว้าระเบิดไปแล้ว เอาโดนเฉย อู้ เกือบไปแก แหมไม่ธรรมดาจริงๆไอ้คนนี้มาล่าง อย่า เอา กูบอกให้มึงว่าอย่า เฮ้ยเฮียว้าว ฮะ เฮียเอ้ยว้าว โดน เฮ้ยเดี๋ยวกูไป ไอ้นี่กูเป็นอะไรนี่ เดี๋ยวข้างล่างก็มา เดี๋ยวนะ เช็ค กี่ตัวสองตัว หลังเนินนี่ วิ่งไปไหนละอ๋อ ลูอุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกนะ ตายไปสิ อาฉีสวัสดีอาฉี แค่ใครไม่รู้ขอโทษด้วยนะครับ สงสัยผมต้องปิดใจโลว่ะต้องปิดใจโลเล่นละ เดี๋ยวขออนุญาตรอสักครู่ท่านผู้ชม ไปวิ่งหาคนต่อท่านผู้ชม ไม่หยุดไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ วิ่งไป ไหนๆก็ จะไปสุ่มดวงกาชาไปทหารแล้วก็เล่นเกมแนวทหารให้คุ้ม ประชด มี airdrop ลงไหน โอเคข้างหน้าเรามีกล่องที่เปิดแล้วนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้เอาของ ที่มันใหม่ๆอ่ะเราจะเอาปืนที่เราเซตไว้ ตรงนี้มันทุ่งโล่งว่ะน่ากลัวจังวะ ถือดาบวิ่งเลยจังหวะนี้ มา ดาบคาตานะซะด้วย โอเคมีศพแถวนี้ <laughs> น่ากลัวจังวะมีศพเนี่ย ไม่ค่อยมั่นใจกับมึงเลยเนี่ยไอ้ศพเนี่ย ไป แถวนี้มี เชียมีตัว เชียมันจะถึงกูละ ยิงก่อนได้เปรียบ โอเค เปิดสเกลแม่ง เป็นอะไรที่ว่า OP สุดๆละท่านผู้ชม สำหรับผมคิดว่านะ วงอยู่ทางนู้น ต้องวิ่งเข้าวงอีกแล้วเนี่ย แล้วพื้นที่อย่างโล่ง อะไรกันครับเนี่ย มาละจังหวะเนี้ย กูแดกข้าวแล้วไม่จ่ายแล้วตอนเนี้ยทำไมชักดาบเย้ย อยู่ไหนหมดวะ สุ่มๆไปก่อนเผื่อเจอคน ไม่เจอโอเคค่ะ ไม่เจอคนผมก็อุ่นใจ แค่พวกพี่อยู่กับคนละฝ้ากกับผมแต่ดีแล้ว ฮึบ ฮึบ ตัวนี้ไม่มีของ เราอยู่ในวงก็อุ่นใจอยู่ ไม่อุ่นใจแล้วไอ้เหี้ยเสียงฮอ กูเพิ่งบอกว่ากูอุ่นใจอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ย บินอยู่ไหนวะ ไปตัวเดิมเลยดีกว่า เชี่ย ไปยิงเขาทำไมเนี่ยเอาล่ะเชี่ยส้นตีนมาแล้ว ไม่กล้าเสี่ยงว่ะไม่กล้าเสี่ยงยิงว่ะ เฮ้ยอ้าวไอ้เหี้ยมี
Chip terminal is almost ready.
เชี่ยมันบิน ไม่ โดน เชี่ยไม่โดน เฮ้ยเชี่ยข้างกูก็มีด้วยว่ะ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยมีตัวชาร์จข้าง เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย โหลดโหลดโหลด ฉันไม่อยู่บนฮอ ก็ใครยิง เชี่ยนี่เชี่ยหน้าหลังกูเลยหน้าหลังกูแล้วหน้าหลังกูแล้ว ทีละตัวไอ้เหี้ยตื่น กูตื่นแล้ว กูตื่นเบิร์ดบักห้าครัว ข้างหน้ากูอยู่ไหนวะ อ้า ทีละตัวเลยอีมาเย็ดแม่โอ้ย กูขอละทีละตัว กูขอละ เฮ้ยซ่อมเกาะซ่อม วิ่ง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 ไปซ่อมเกาะก่อน กู อู้ อู้ ไปละเหินไม่ติดขอบคุณมากครับ ชักดาบจังหวะเนี้ย มาเหอะกูเล่นขอบวงแล้วก็ได้ เล่นขอบวงนี้แหละ เชียร์ข้างหน้ากูมี เชียร์เลย โดน นัดสุดท้าย เชียร์จนหมด
Watch out, zombies incoming.
ซอมบี้วิ่งมาหากูว่ะชิบหายแล้ว เคลียร์ซอมบี้ก่อน
Chip terminal is almost ready.
เชียร์นั่นยังอยู่ ไม่ดีแน่
Watch out, zombies incoming.
ส้นตีเถอะ เฮ้ยเหี้ยละ
The safe zone is collapsing. Down to the last 5 players.
เรียบร้อย เฮ้ยไอสัตว์ เฮ้ย
Watch out, zombies incoming.
ผมเห็น อยู่นี่เหรอ อุ้ยเชี่ยเอ้ย เชี่ยละเชี่ยละเชี่ยละซอมบี้ไล่ตบซอมบี้ไล่ตบ มาเคลียร์กับไอ้เชี่ยนี้ก่อน มึงเล่นซอมบี้หลายรอบแล้วนะ เฮ้ย เรียบร้อยครับเรียบร้อย
I'll get you, bitch.
ไอ้อ๋อไอ้เหี้ยตาที่แล้วดีกว่า เรียบร้อยจังหวะเนี้ยบอกเลย เรียบร้อยจังหวะเนี้ยโธ่จำชื่อได้ แหม ทำกูไปเยอะนะอีกเปรต เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรลูกกลมๆคล้ายๆผลไม้เมืองร้อน4ตัวโอ้โหตรงที่กี่ตัววะน่ะ โหลด ว้ายว้ายอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับ โอ้โหช่างจ้าซะเหลือเกิน นะครับสำหรับคลิปที่จบไปก็ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากนักล่าผู้น่ารักคนนี้นะครับนะสำหรับใครนะครับที่อยาก donate เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับถ้ารอด <laughs> กลับมาจากเกณฑ์ทหารนะโอเคก็ donate เข้าไปทาง True Wallet นะครับผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ใต้ description นะฮะอย่าโทรมาป่วนนะฮะขอร้อง นะก็คลิปนี้ ขอเป็นคลิปสุดท้ายนะฮะ ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับผมก็ ถ้าผมรอดกลับมาผมก็จะทำเรื่อยๆนะผมก็จะกลับมาทำแน่นอนผมสัญญาผมจะไม่ทิ้งคนดูไปไหนเด็ดขาดท่านผู้ชม ยกเว้นแต่ว่าหน้าที่มันเรียกร้องไม่ใช่กูไม่อยากเป็น <laughs> เอาจริงๆคือผมไม่อยากเป็นทหารด้วยคุณคือผมไม่ชอบการบังคับเป็นตั้งแต่ทุนเดิมแล้วนะก็รู้สึกไม่ค่อยชอบขี้หน้าทหารเท่าไหร่นะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้นะฮะ ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ